มีอะไรอีกเอ่ย เว้าถึงสาวน้อยอ่ะเว้าถึงสาวน้อย สาวน้อยกระแสตกไหม กระแสตกยากอยู่ดอก คือสาวน้อยกระแสแม่นสิตกเขาเจ้าก็บ่แผ่ว คือสาวน้อยเนี่ย คือเขาคุ้มพื้นที่ในโซเชียล คนติดตามเป็นล้านน่ะ ทั้งเพจ ทั้งยูทูบ ทั้งเฟซบุ๊กส่วนตัวเขาน่ะ คนติดตามเยอะ ถามว่ากระแสตกหรือว่าตก มันก็บ่ได้มีผลกระทบอีหยังดอก เพียงแต่ว่ามันจะขึ้นจะบวกจะลบจะบวกจะลบ ก็อยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อยู่ที่ว่าช่วงปั่นกระแส ช่วงตีกระแส ช่วงทำคอนเทนต์ แต่ว่าคอนเทนต์เขาเจ้ามันมีอยู่แล้ว มันบ่ตกดอก สาวน้อยน่ะตกยากอยู่ เพราะฐานเขาใหญ่ ฐานเขาใหญ่ มันบ่แม่นว่าคนติดตามหลักแสนแหม มันตักติดตาม 2 ล้านพุ้นแหม แล้วนอกจาก 2 ล้านนั้นแล้ว เฉพาะช่องยูทูบน่ะ เพจอีกจักเพจ ช่องยูทูบอีกจักคน ของศิลปินเขาน่ะ มันสิไปตกได้จั่งใด มันบ่ตก เพียงแต่ว่ามันแผ่ว มันแผ่วเป็นช่วงๆ ไป ก็จะเป็นกราฟๆ เป็นช่วงๆ แค่นั้นแหละ มันบ่ตกดอก แม่นตกมาก็บ่ มันก็ยังเหนือวงอื่นอยู่ คำว่ากระแสน่ะ เพียงแต่ว่ามันขึ้นมันลง มันขึ้นมันลงแค่นั้นแหละ มันเป็นกราฟขึ้นกราฟลงซื่อๆ มันบ่ตกทวนลงมาดอก ยากอยู่ เพราะว่าฐานเขาตรึงไว้หมดแล้ว หมายถึงว่าพื้นที่ในโลกโซเชียลน่ะ สาวน้อยเนี่ยมันหลาย สัดส่วนมันเยอะ ยิ่งสิมีศิลปินที่มาทำยูทูบเยอะ ทำเพจเยอะ ยิ่งเพิ่มเข้าไปอีก สมมติว่าสาวน้อยมี 100 ช่อง ใจเกินร้อยมี 70 ช่อง เสียงวิหคมี 50 ช่อง จั่งซี้แหม นึกออกบ่ สัดส่วนมันหลาย แล้ววงอื่นก็มีช่องเดียว สองช่อง สามช่อง แล้วสัดส่วนคนที่ทำคอนเทนต์เยอะที่สุดก็คือสาวน้อย ที่ผลิตคอนเทนต์ออกมาแต่ละวันละวันน่ะ มันหลาย คันถามว่าตกบ่ บ่ตกดอก ตกยากอยู่ เพราะว่ามันขึ้นไปแล้ว ตกยาก นอกจากว่าคนเบื่อแค่นั้น คนเบื่อ แต่กระแสไม่ตก แต่แค่เบื่อ แค่นั้นล่ะ หลักร้อยหรือหลักพันน่ะ แต่คนที่เสพหมอลำอะ มันไม่ใช่หลักร้อยหลักพันหรือหลักแสนไง มันมีเป็นล้านคนน่ะ จั่งซี้แหม เฮาสิเอาตัวนั้นมาวัดตัวนี้บ่ได้ บางคนบอก เอ้ย มันมีกระแส คือกระแสก็อยู่ในกลุ่มนั้นน่ะ ถามว่าคนที่อยู่นอกกลุ่มเขารู้หรือเปล่า เขาก็ไม่รู้ ฉะนั้นแล้วสาวน้อยบ่มีกระแสตกดอก ยาก ยากอีหลี เพราะมันขึ้นลอยลำหมดแล้วอะ แล้ววงอื่นกว่าสิไปถึงจุดสาวน้อยอยู่น่ะ มันก็ใช้เวลาบักหลายปีอะ เพราะเขาอะ เขาทั้งแล่นทั้งสปีด เขาสปีด สปีด สปีดทุกวันน่ะ เขาสปีดเลยอะ คือเขาสปีดแบบไปจรวด แบบจรวดอะ วงอื่นไปแบบรถธรรมดาน่ะ มันก็ทิ้ง คือว่าทิ้งระยะห่างไกลมาก คำว่ากระแสตกมันบ่ตกดอกสาวน้อยมันไปไกลแล้ว นอกจากว่าคนเบื่อจังซี่แหม ถามว่าสัดส่วนที่คนโจมตีเนี่ยมันมีนิดเดียวในจำนวนคนที่เป็นคอหมอลำกี่ล้านคนล่ะคนอีสานมี20ล้านคนคนโจมตีสาวน้อยมีกี่คนล่ะก็มียุบเดียว มันบ่มีผลดอก อีหลี คือเฮาอย่าเอาโตเฮาเนี่ยเป็นโตชี้วัดเฮาต้องเอาคนส่วนใหญ่เป็นตัวชี้วัด เหมือนกับ <coughs> เอาจังซี่เหมือนกับคนกินกาแฟอเมซอนน่ะ เจ้าบ่กินคนอื่นก็กิน เจ้าว่ามันแพงคนอื่นก็ว่าซื้อได้นั่นเห็นบ่เราเอาตัวเราไปเปรียบเทียบไม่ได้สาวน้อยกระแสไม่ตก ถ้ากระแสตกมีอยู่หลักร้อยคนไปเบิ่งน่ะซื้อบัตรหลักร้อยอันนี้ไม่ใช่มันคนละอย่างคือเขาจะเอาตัวเขามาไปว่ากระแสตกเราจะเอาคำพูดคำว่ากระแสตกไปพูดว่าสาวน้อยกระแสตกบ่ได้แล้วคนอื่นล่ะ มันโมเมนเด้เราเอาตัวมาวัดไม่ได้เอาแค่เอาหมู่บ้านนี่ บ่เลือกพรรคก้าวไกล สมมติทั้งจังหวัดเลยทั้งจังหวัด สมมติจังหวัดยโสธรทั้งจังหวัด ก้าวไกลกี่เลือกก้าวไกลกี่คนเลือกเพื่อไทยกี่คนเลือกประชาธิปัตย์กี่คน เลือก พลังประชารัฐกี่คนนะสมมตินะ เอาแม่นบ่สันเอา มันจะเอาตัวเขาตัวเดียวเขาเลือกเขาก็เสียงเดียวก็เหมือนเราพูดว่าสาวน้อยกระแสตกคือเราพูดเสียงเดียวแล้วคนอื่นมีกี่เสียงล่ะนับเสียงดูสิ แม่นบ่สันเอาแล้วคนซื้อบัตรชมเขาล่ะเท่าไหร่อ่ะหลักพันแต่ว่าเสียงที่บอกว่ากระสาวน้อยกระแสตกมีกี่เสียง50เสียง100เสียงแล้วคนซื้อบัตรกี่เสียงล่ะ เห็นบ่เขาไปว่าเขาก็ว่าได้เขาว่ากับว่าไปต่อกระแสเขาบ่ได้ตกกันมาล่ะ คือ คนขายบัตรอ่ะ ถ้าตลาดยังต้องการสาวน้อยอ่ะ บอสโจลแล้วฉลาดสิตาย แล้วบ่ได้โง่เด้อ ไม่มีวันกระแสตก จากนี้ไปหาเนี่ย คือ เหมือนสินค้าน่ะเหมือนสินค้าคอยผลิตสินค้าออกมาเนี่ยเหมือนยูนิลิเวอร์ ของมันบริษัทมันผลิตออกมาจากสินค้าสาวน้อยมีกี่สินค้าเท่าไหร่มีศิลปินกี่คนน่ะ ค่อยๆปล่อยออกมา ไม่มีหมดระเบียบมีกี่คนน่ะ แต่ละวงอ่ะเขาก็ต้องสรรหาสินค้ามาขายหาศิลปินเข้ามาสังกัด ถ้างั้นแกรมมี่เขาก็ตายไปแล้วสิ <laughs> ถ้างั้นแกรมมี่เขาก็ยุบบริษัทไปแล้วตีเขาก็ไม่ได้ยุบบริษัทเขาก็มีศิลปินคนอื่นขึ้นมาเรื่อยๆศิลปินรุ่นใหม่ขึ้นมารุ่นเก่าก็ปลดละวางไปสมัยแต่ก่อนเนี่ยเอกพลมนตการอยู่สังกัดไหนอ่ะ แม่นมาสันเอา สมัยแต่ก่อนนี่อยู่สังกัดไหนอ่ะแกรมมี่อ่ะมีหลายคนอ่ะ สมบูรณ์ปากไฟผู้ใดได้ล่ะ บักหลายคนเลยอ่ะเขาก็มีศิลปินคนใหม่ขึ้นมาสาวน้อยก็เหมือนกันมันคือธุรกิจเธอมันคือธุรกิจใครจะปล่อยให้วงเจ้าของฮ้างบ่มีดอกถ้าเป็นคนที่เป็นหัวธุรกิจอยู่ในหัวเขาอ่ะไม่มีวันที่จะปล่อยให้วงฮ้างบ่มี คือสาวน้อยเขามีบทเรียนแล้วไงว่าเขาเคยเป็นยังไงบอสโจ ถ้าอยู่ในมือเขา10 ปีจากนี้ต่อไปก็นั่นแหละ คือเขาเหนือกว่าวงอื่นตั้งหลายเท่าอ่ะระยะห่างของเขาอ่ะแล้วเขามีรถแห่มิกเท่าไหร่อ่ะ มันจะมีกระแสตกจังไหนอาจจะแผ่วเธอบอกว่ากระแสตกพูดกี่คนเขาว่ากระแสตก100 คนไหม แล้วคนที่บอกว่าเป็นกระแสไม่ตกเขาล่ะมันก็จะเป็น สัดส่วน101ในพันน่ะมันเท่าไหร่101ในกี่พันล่ะสมมติจังสี่เม <laughs> มันหน่อย คือคนที่ว่าสาวน้อยกระแสตกน่ะมีกี่คนนับดู แล้วมันอยู่ไหน นับดูมีกี่คน และคนที่ซื้อบัตรเวิงสาวน้อยเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าคนไม่ถึง100อันนี้ตกอีหลี ยอดอีหลีแล้วไปดูยอดวิวในช่อง YouTube คนติดตามแต่ละคนที่นำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับสาวน้อยเนี่ย ถ้ามันเกินถ้ามันเป็นหมื่น แล้วช่องนี้ก็หมื่นช่องนี้ก็หมื่นก็หมื่นก็หมื่น ก็แสดงว่าไม่ตก ตราบใดที่ยังมีคนไปซื้อบัตรเป็นเข้าชมมันบ่ตกดอก โอ้ยพระเยโจว่าสูสีเฮ็ดให้ตกนะยากอยู่ มี ผู้หนึ่งผู้สองผู้สามผู้สี่ผู้ห้าผู้หกผู้เจ็ดมีอีกเป็นพันคนที่จะเกิดขึ้นมาในวงการหมอลำ นอกจากน้อง อุ๋งอิงแล้วก็จะมีน้องโซเฟียก็จะมีคนต่อไปอีกมันจะไม่ตกจังไหนในเมื่อฐานเขาโตขึ้นโตขึ้นทุกวันโตขึ้นทุกวันโตขึ้นทุกวัน เขาเป่าเพียงคราวเดียว คนเห็นเบิด คอนเทนต์เขาอย่างช่อง YouTube เป็นจักช่องล่ะมันสิไปตกไปจังไหนแม่นมาสนเอา <laughs> ฉะนั้นแล้ว ยาก ยาก ปฐมให้เงินคอนเทนต์บ่ละบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์อย่างมากมายต่อตกบ่สนเอาปฐมน่ะ อาจจะแผ่วลงบ้างมันไม่ตกหรอกอาจจะแผ่วลงหน่อยนึงแต่ก็ยังสูงกว่าวงอื่นอาจจะแผ่วอาจจะเหนื่อยอาจจะล้าในช่วงนึงแต่ก็ยังเยอะกว่าวงอื่น จังสิเมก็ยังเหนือเพราะว่าวงมันมีบ่กี่วงหรอกสิเฮ็ดคอนเทนต์มีไม่กี่วงถามว่ากระแสตกอยู่หน้าเวทีตกหรือในโซเชียลตกอยู่ไสตก จังสิแหมเราเขาต้องมาตั้งคำถามว่าตกที่ไหนในโซเชียลหรือหน้าเวที อ่ะถ้าในโซเชียล ยอดวิวลงไหม หรือว่าหน้าเวทียอดคนซื้อบัตรน้อยลงไหม ถึง500หรือเปล่าถ้าว่าถึง500อันนี้ตกจริง จังสิแหมหรือว่าใน YouTube หรือว่าในคอนเทนต์เขาถ้าคนดูหลักร้อยหลักพันบ่หลายอันนี้ก็จังว่ากัน และก็ยากอยู่เพราะว่าฐานเขา2 ล้าน เหมือนกับคนที่ชอบประยุทธ์ก็คือประยุทธ์ ผู้ใดมักก้าวไกลก็คือก้าวไกลอะ มักประยุทธ์คือประยุทธ์ มักประชาธิปัตย์ก็ประชาธิปัตย์ มันก็ยังมีอยู่จังซี่แหม มันบ่ได้แบบหายไปเลยสินะ นอกจากว่าสาวน้อยไม่ทำคอนเทนต์แล้ว ไม่พัฒนาวงแล้ว ไม่ทำอะไรแล้ว อยู่เฉยๆ อันนั้นจั่งว่ากัน แต่ตราบใดที่เขายังทำคอนเทนต์ ยังมีศิลปินเข้ามาสังกัด ไม่มีเข้ามีออก มีเข้ามีออก มีเข้ามีออก มันก็เป็นจังซี่แหละ ธรรมดาของวงการหมอลำ อันนี้คือความคิดของแม่ใหญ่หันค่ะ <laughs> ที่เป็นคอนเทนต์ถามมาว่ากระแสตกจริงไหม บ่ตกดอก เขาเป็นเบอร์ 1 ของโซเชียล โซเชียลเขายังตึงไว้อยู่ หน้าฮ้าน หน้าฮ้านมันลิงก์กับโซเชียลเด้ หน้าเวทีก็ลิงก์กับโซเชียลนะ เขาโพสต์ผ่านโซเชียล โปรโมทผ่านโซเชียล คนที่เบิ่งในนี่เขาก็ไปหน้าฮ้าน จังซี่แหม มันลิงก์กัน คืออย่าไปดูถูกพรรคก้าวไกล เพราะก้าวไกลเขาบอกว่าดังแต่ในโซเชียล คืออย่างพ่อใหญ่นั่นว่าน่ะ สส. อันสอบตกนะว่าเป็นพรรคการเมืองโซเชียล คุณคิดผิดค่ะ โซเชียลกับของจริงมันลิงก์กัน ผู้ใดเล่นโซเชียลนะ อวตารก็คือคนเหมือนกันค่ะ ยกเว้นหุ่นยนต์ <laughs> อวตารก็หนึ่งยูสเซอร์เหมือนกันค่ะ อวตารก็คือคนนี่แหละ แต่ไม่เปิดเผยตัวตน เขาก็ต้องนับเขาคือกันนี่ เขาก็คือคนคือกัน อวตารก็คือคนเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขาไม่เปิดเผยตัวตนเฉยๆ หนึ่งวิวอวตารก็หนึ่งคน แม่นบ่ซั่น เอา เขาก็นับเป็นคนคือกัน ฉะนั้นแล้ว ณ วันนี้สาวน้อยไม่มีกระแสตก รอเบิ่งว่า 3 ปี 5 ปี 7 ปี 10 ปี แต่ว่าตราบใดที่เรายังเป็นผู้นำ เป็นเจ้าพ่อหรือว่าผู้นำในโลกโซเชียลอยู่ แล้วก็ลาวสร้างฐานไว้หลายแล้วอะ ช่องยูทูบมีจักช่องละ และคนติดตามหลายๆ ช่อง ของแม่ติ๋มก็แสนคน ของเสี่ยนนท์ที่เป็นเสี่ยวเพิ่นก็แสนคน ของอั่งเปาก็แสนคน ของไผอีกล่ะ ช่องยูทูบแสน แสน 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 มีแต่หลักแสนทั้งหมดเลย เอาคลิปลงช่องนี้ เอาคลิปลงช่องนี้ แต่ละคนก็ถ่ายคลิปพร้อมกัน แล้วก็ลงของช่องของมันขึ้น คนที่อยู่ในแต่ละช่องเขาก็เห็นหมดอะ มันสิไปตกได้จังใด